วันนี้เป็นไงวันนี้โอเคไหม เอาช่วงท้ายละเอาให้สิบนาทีสุดท้ายพี่ไทยเราเนี่ยนะครับนิสัยคือชอบเนียน <laughs> ชอบเนียนนะกูเอาหมดนะครับ ต้องการการได้รับการยอมรับขี้เวอร์ขี้โอ นะผมก็คนไทยนะ แต่ก็พูดถึงลักษณะเราให้ดีนะ แต่ก่อนผมก็เคยเป็นคิดว่าเป็นแบบนั้นแต่พอหลังจากที่เราได้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศเราเริ่มสัมผัสชาวต่างชาติเราเริ่มรู้ เราก็หลายอย่างที่เราเคยเข้าใจมามันผิด วันนี้ผมเล่าให้ฟัง พวกเราจะได้รู้นะครับ ไม่งั้นนะ เราอยากได้รับการยอมรับ คนไทยชอบนะอยากได้รับการยอมรับนับถือ ถึงว่าเวลาจะทำอะไรทีต้องมีสัญลักษณ์ต้องมีเครื่องหมายคนไทยถึงบ้ายศบ้าตำแหน่งเห็นไหมครับ จะติดยศติดบ้างนะ การขับรถขับลาเนี่ย บางทีต้องเอาเครื่องหมายส้นตีนอะไรต้องติดหน้ารถใช่ไหม เพราะอะไรต้องการการยอมรับนับถือ ต้องการอภิสิทธิ์ ไอ้พวกที่นะ เอาป้ายไปติดหน้ารถเครื่องหมายนู่นมาเนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยไม่มีความมั่นใจตัวเอง คุณดูได้นะ บางทีผมยังกวนตีนนะถ้ามีรถคันไหนมาจอดตูดนะ แล้วมีโลโก้เครื่องหมายของราชการนะกูจะขับแม่งช้าๆแช่ดักหน้ามันมาดู ดูดิมันจะทำอะไรกูได้พวกนี้นะคือมึงจะมาติดทำเหี้ยอะไรอ่ะกูถามเลยมันต้องติดเครื่องหมายถามเลยรถพวกนี้มึงยังไม่จะต้องติดเครื่องหมาย เพื่ออะไรครับ เพราะมึงต้องการเบ่งใช่ไหม นั้นเราอย่าไปยอมมัน อย่าไปยอมมัน ผมไม่เข้าใจบางคนนะแม่งมึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ อาศัยมีพ่อเป็นมีญาติเป็นนะก็เอาเครื่องหมายนี้มาติดหน้ารถ ถ้ากูเป็นมีอำนาจกูจะจับมันให้หมดเลยนะ เพราะมึงแอบอ้างไอ้เหี้ย อ้าวคุณว่าจริงป่ะ มึงจะมาติดทำส้นตีนอะไรเครื่องหมายส้นตีนเนี่ย มันไม่ควรจะมีรถคันไหนติดด้วยนะ แล้วเราไปรถหน่วยงานราชการก็ติดไปดิเอามึงจะติดไปแต่เครื่องหมายรถส่วนบุคคลมึงจะมาติดหาพ่อหาแม่มึงเหรอนั่นอย่าไปกลัวมันไอ้พวกเหี้ยเนี่ย มันขี้ปอดไงมันเลยต้องเอาเครื่องหมายมาโอ้อวดไง คนเจ๋งจริงไม่ต้องติดอะไรหรอกครับ แต่พวกที่เอาเครื่องหมายมาติดโอ้แม่งไม่มีเหี้ยอะไรไง ถ้าคนมันมั่นใจตัวเองไม่ต้องติดหรอกงั้นเจอรถพวกนี้นะเออแม่งมองว่าไอ้พวกนี้ไอ้พวกกระจอก ไอ้พวกไร้น้ำยา ใช่ไหมถึงต้องเอาเครื่องมงเครื่องหมายมาติดเบ่งประกาศศักดาอวดอ้างบารมีเพราะตัวมันไม่มีเหี้ยอะไรไงแล้วพวกเรานะครับถ้าเจอรถพวกนี้ต้องช่วยกันจ้องหน้ามันและด่ามันไอ้สัตว์ แอบอ้าง แล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยต้องจับด้วย เพราะมึงแอบอ้างไง มึงไม่ได้มีสิทธิ์อะไรจะมาติดเลยฉะนั้นรถเครื่องหมายนี้มันควรจะติดที่รถราชการไม่ใช่รถส่วนบุคคลครับเราเห็นด้วยไหมครับ แต่ก็เอาเครื่องหมายตานู้นตาหมามาติดมั่งตาอีเก้งตากวางตา ฮะอ้าวเห็นไหมโอ้ยนี่ไม่มีอะไรนะนะขี้เบ่งไงครับ เนี่ย พวกนี้ถ้าไม่มีตำแหน่งไม่มียศถาไม่อะไรมัน หมาตัวหนึ่งนะครับ มันถึงต้องใช้วิธีการนี้ครับ อืม แล้วเราต้องช่วยกันดูถูกมัน เพราะพวกนี้นะการที่เอาเครื่องหมายพวกนี้มาติดตั้งแสดงพวกนี้จงใจ จะประกาศศักดา นะครับจงใจที่จะเอาเปรียบคนอื่น จงใจจะเบ่งถ้าผมเป็นตำรวจนะกูเจอเครื่องหมายพวกนี้กูจับก่อนเลย แสดงมันไม่มีเหี้ยอะไรหรอกมันไม่ใช่ถ้าเป็นมันเองนะถ้าตัวมันเป็นข้าราชการมันไม่ต้องติด ตำรวจเรียกก็โชว์ บัตรโชว์อะไรก็จบแล้วใช่ไหมครับแต่ผู้ที่ติดตรงนี้นะหรือเอาหมวกตำรวจมาวางหลังรถไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งไม่ใช่แอบอ้างอย่างนั้นน่ะ เยอะครับไอ้พวกลูกเมียตำรวจเหมือนกันครับ มึงจะเอาหมวกไปพ่อไปวางในรถทำส้นตีนอะไรวะ <laughs> รู้ว่าจริงไหมนะถ้าคุณเจอรถคันไหนที่เอาหมวกตำรวจเอาหมวกทหารวางในรถไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่มีอะไรหรอก ใช่ปะมันไม่มีน้ำยาอะไรไงมันเลยต้องอาศัยพวกนี้นะเป็นเครื่องรางของขลังคนมีเส้นนะไม่ต้องอวดครับ ไอ้พวกไม่มีเส้นนะถามเนี่ยพอโดนจับมายิงก็ ก็จะอาศัยหมวกขู่มือไม้สั่นหมดนะครับ นี่พฤติกรรมที่น่าอายนะผมไม่รู้สึกเท่นะ ที่เอาเครื่องแบบมาแขวนในรถเอาหมวกมาวางหลังรถนะตรงข้างหลังรถใช่ไหมจะมีหมวกวางมึงจะมาวางไว้ทำเหี้ยอะไรมันใช่ที่เก็บหมวกเหรอ <laughs> ไอ้รถมึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเหี้ยอะไรเลยนะแหมเอาตามาติดตรงหน้าตรงไอ้บังลมใช่ไหม ไอ้ตรงช่องที่ลมเข้าหม้อยน้ำติดโอ้โหโลโก้กันใหญ่นะผมเห็นไอ้พวกนี้แล้วผมคือขำในใจโถ่ไอ้กระจอกมึงแม่งกระจอกมากเลยแบบกูนี่รถกูไม่มีเลยติดแต่มีโลโก้พิทบูโซน <laughs> ฮะไม่ต้องใช้เครื่องหมายราชการกูใช้โลโก้พิทบูโซนเนี่ยนะเออ อ่าแค่นี้เห็นโอ้โหไอ้เหี้ยมันพิทบูโซนนะ คุณดูอะไรมาเนี่ยติดเครื่องหมายพิทบูโซนมันน่ากลัวไว้พวกนี้ แสดงคุณคือผู้รู้ไงใช่ไหม ติดโลโก้ติดสติ๊กเกอร์พิทบูโซนเนี่ยครับ อ่า ตำรวจเห็นเดินแหมเรียกตรวจปุ๊บเดินวนรถเห็นโลโก้แปะกระจกหลังอ้าวเป็นอะไรกับมาร์กอ่ะอ๋อผมเป็นสาวกพี่มาร์กอ่าไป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  เป็นไง เจ๋งกว่าเยอะนะใช้เส้นมาร์กก็เจ๋งกว่าเยอะ บางคนแม่งเปิดไลฟ์สดผมขับเข้าด่านนะ ขับเข้าแม่งเปิดไลฟ์สดผมดูแล้วเข้าด่านตำรวจเปิดว่ากำลังดูมาร์คพิทบูลอยู่ ไปไปไปอย่าไปยุ่งกับแม่งนะ นะ อันนี้เจ๋งกว่าครับนี่เครื่องหมายไม่ต้องราชการครับ แต่เป็นเครื่องหมายของคนคุณภาพต้องยอมรับคุณไม่มีแบบเขาเลยหมดไปว่าอุ้ยกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยกูไม่มีจำเป็นหรอกอย่างกูนะไม่จำเป็นนะ หน้ากูนี่เจ๋งกว่าอีกนะกูขับเข้าไปด่านก็แตกแล้วไอ้สัตว์กูจะมาติดทำเหี้ยอะไรมันเกะกะ หน้าอาย มึงคิดกูอยากได้เหรอไอ้สัตว์เอามาให้กูฟรีก็ไม่เอาเลยก็ทืบทิ้งด้วยจะบอกให้ เออ แหมมึงไม่มีแบบกูไม่อยากได้ ไอ้เหี้ย กูไม่ถึงอย่าอยากได้เลยไอ้เหี้ยอย่าเอามาเป็นเสนียด ขยะแขยงไอ้สัตว์ ถ้าทำจริงก็ได้แบบเขาเรื่องอะไรกูเกลียดที่สุดเลยคืออาชีพราชการไอ้สัตว์ ควาย ทำไมกูจะต้องอยากได้เครื่องหมายพวกนี้นะ กูจะติดทำไมขายขี้หน้าเขาไอ้สัตว์ โอ้รถมาร์คพิทบูลมันติดโลโก้ตานี้เลยล่ะโอ้ยเหี้ยหน้าขยะแขยงไอ้สัตว์ กูไม่เอาอยู่แล้วนะวันนี้กูเป็นมาร์คพิทบูลนี่มันก็พอแล้วไอ้สัตว์ เออ โลโก้นี่คุณไปตามกระทรวงต่างๆมีเยอะแยะ ไปร้านสวัสดิการซื้อดิ แปะเลยนะ จริงๆมันผิดกฎหมายนะเว้ยบอกซะก่อนนะ กูเอาเครื่องหมายไปติดโดยที่กูไม่มีสิทธิ์อ่ะยังไงเดือดร้อนเลยแสดงมึงติดอยู่ใช่ไหมไอ้สัตว์รีบถอดเลยนะรีบถอดนะ สัตว์อายเขา รีบถอดออกเลยนะอีอายเขา เออ อ่าพี่กุลเป็นไงเรื่องโมยังมาแน่นอน แน่นอนเป็นไงพี่กุลเป็นไงมีอะไรจ้าพี่กุลจุ๊บจุ๊บ อยากโดนด่าแม่ป่ะพี่ กูไม่สนนะเว้ยที่นี่เท่าเทียมนะเว้ยแต่หญิงจะชายก็กูด่าแม่ได้หมดนะกูไม่สนใจนะเพราะว่าทุกคนเรียกร้องสิทธิ์ของความเท่าเทียมอยู่แล้วแต่มาทำไมแม่งด่าผู้หญิงไม่เกี่ยวผู้หญิงหรือผู้หญิงเหี้ยๆตบก็ได้นะครับนะ นะครับอย่าคิดว่าชื่อผู้หญิงนะกูจะไม่ด่านะกูไม่สนนะ กูไม่จำเป็นต้องรักษาภาพเพราะกูคือมาร์คพิทบูล ทุกคนคือเท่าเทียมที่นี่นะนะพี่กุลนะนะอย่าคิดว่าชื่อผู้หญิงยังไม่โดนนะกูไม่สนนะ สวยๆกูด่าร้องไห้มาเยอะนะกูมีเมียแล้วจะเอาความสวยมายั่วมาร์คไม่ได้แล้วครับนะ เอฟ ซี คุณสุชาวดียินดีต้อนรับครับนะครับ คุณสุชาวดีเป็นคนคุณภาพใช่ไหมครับ ไม่ใช่เป็นอีสัวอย่างอีพิกุลใช่ไหม เมียรำคาญเลยปิดกระจกเลย อ่าครับ สวยไม่มากท่ายากมีเยอะ <laughs> นะโอ้ ไม่มีแบบเขาไปว่าเขาไอ้สมสากกระเบือไอ้ส้นตีนเป็นเฮียอะไรมึง ฮะ ยังไม่หุบปากอีก เดี๋ยวบล็อกเลยเป็นเฮียอะไรสมศักดิ์ มึงจะเอาชนะกูเหรอเหมือนคนจนนินทากูรวยไอ้เฮียจนพ่อไอ้สัตว์กูว่ากูรวยกับพ่อมึงไงตระกูลมึงทั้งหมดเอาเงินมารวมกันยังสู้กูไม่ได้เลยอย่ามายุ่งอะไรกูอีก ไปเลยไปที่อื่นอย่ามาอวดศักดาที่นี่ที่นี่มาร์กใหญ่สุด พูดให้ฟังก็ฟังแล้วเอาไปคิด ไม่ต้องแย้ง รำคาญ เออ มึงจะเดือดร้อนอะไรเนี่ยกูด่าพวกโง่โง่ด่าพวกขี้โอขี้อวดมึงเดือดร้อนอะไร เออมึงเดือดร้อนอะไรมึง ถามหน่อยสิ กูไม่ได้ด่ามึงเลยสักคำนะกูเห็นว่ามึงเดือดร้อนดิ้นพลาดพลาดไปไร ผมเอ่ยชื่อใครแล้วคนอย่างเมื่อกี้นะ ผมบอกไอ้พวกขี้เวอร์ขี้โอไอ้พวกสสบ้านนอก ผมบอกไอ้พวกที่ชอบติดเครื่องหมายเบ่งขับรถบนถนน เพราะมึงต้องการขับรถที่เหี้ยไงกลัวตำรวจจับไงใช่ไหมจะไปเบ่งกับตำรวจแล้วกูมีญาติพี่น้อง เป็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็เอาหมวก พ่อหมวกผัวหมวกลูกมาวางในรถจะได้ขับรถสบายสบายถามว่าในรถมันใช่ที่เก็บหมวกเปล่า เออ แล้วในพวกนี้เจตนามันมาวางไงถามนี่ว่า พ่อมึงลืมหมวกไว้ในรถได้ไงมึงจะลืมเหี้ยอะไรทุกวันกูเห็นแช่ในรถอะ โดนแดดเลียจนหมวกเก่าแล้วไอ้เหี้ยเปลี่ยนใบใหม่มั่ง ใช่ไหมทำเป็นเอ๊ะเอาหมวกวางไว้ในรถอะไร เพื่ออะไรอ่ะก็เพื่อจะเบ่งไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมมึงจะเดือดร้อนทำไมไม่ได้ทำมึงก็เฉยๆดิ เออ ยาอ่อนว่ะกูยังไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนกูบอกไอ้พวกพฤติกรรมแบบนี้คือมันขี้เวอร์ ขี้อวด มึงจะเดือดร้อนอะไรก็ไม่เข้าใจอ่ะ เออถ้ากูระบุชื่อคนก็ไปอย่าง เอาหรือคุณใครว่าไม่จริงมาไอ้พวกที่แม่งอยู่ดีเอาหมวกตำรวจหมวกทหารมาวางไว้ในรถมึงจะวางไว้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ เออไม่ใช่ที่เก็บหมวกหรือเปล่าล่ะ กูเห็นวางประจำอ่ะ บางคนปอดจัดแม่งเอาเสื้อพ่อแม่งมาแขวนนะใส่ไม้แขวนไว้ในรถอะไรเหี้ยเออ พวกเหี้ยเนี่ยขนยาตำรวจถ้าเจอค้นแม่งก่อนเลยมันมีพิรุธจริงว่าไอ้พวกที่แม่งเนี่ยไม่มันมีพิรุธติดโลโก้ตรวจเยอะๆไอ้พวกเนี้ย มันพิรุธ ไอ้รถขนยงขนยาเห็นไหมไม่เจ้าหน้าที่มันใช้เจ้าหน้าที่จริงๆนะขนสามารถด่าใครวะพิมพ์ชื่อไปเลยนะจะด่าใครพิมพ์ไปเลยนะ แหมโดนแซะหน่อยเขินอายใช่ไหม <laughs> ตำรวจนะเจอเนี่ยรถพวกเดียวเอาเสื้อตำรวจขับมาดีๆแล้วเสื้อแขวนเนี่ยนะแม่งพิรุธชัดๆค้นแม่งเลย ต้องเช็คเลยถามนะขออนุญาตครับไม่ทราบมีญาติพี่น้องเป็นตำรวจหรือเปล่าหรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าทำไมเอาเสื้อมาแขวนในรถเพื่ออะไรครับ จะเบ่งใช่ไหมครับ ขนอะไรมาเปล่าในรถแค่นี้แม่งสั่นปับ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 เยี่ยวลาดละใช่ไหม
วิธีการที่สอง
นี่ต้องเอาหนักๆไอ้พวกชอบเบ่งเนี่ย สังคมไทยจะได้เลิกระบบอภิสิทธิ์ชนทันที เอาสมควรกับเวลาเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ ก็ มีการเล่นกับพวกแหมเอาหมวกนายพลมาใส่รถ แต่ขับวีออส เก่าๆเงี้ยนะใครก็จะเชื่อ นะ นายพลบ้านเราไม่มีจนนะครับเบนซ์นะครับถ้านายพลหมวกนายพลนะ <laughs> แล้วมาวางอยู่ในรถเก่าๆนะไอ้เหี้ยเขาก็รู้ตำรวจไม่โง่หรอกนะครับนะ อ่ะพอเนาะวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ภรรยากินข้าวยั่วกลิ่นหอมโชยมานะครับเดี๋ยวจะเออใครมีใครมีโลโก้เดี๋ยวส่งให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปติดจักรยานปั่นเล่นในหมู่บ้านดีกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับกักโรคนะครับกินร้อนช้อนกูนะครับแล้วก็ใส่หน้ากาก แอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะครับวันนี้นะครับมันไปทั่วแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้มีแค่ที่มหาชัยครับมีรถตู้ขนคนงานหนีออกนะครับเยอะเพราะมันกลัวถูกสอบสวน นะครับไม่มีใครอยากถูกส่งกลับการอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือความปลอดภัยเพราะเรามีระบบการรักษาที่ดียังไงก็คงไม่ปล่อยเขาตายใช่ไหมครับ วันนี้นะแรงงานต่างด้าวกำลังหนีทับแตกนะครับวันนี้บุกยึดไปทุกพื้นที่แล้วพวกเราต้องระวังตัวอย่างสูงสุดนะครับ จันทบุรีนะก็มีแล้วนะเห็นไหมมีข่าวครับ มีรุ่นน้องแจ้งมาจากจันทบุรีโรงพยาบาลปกเกล้าตรวจเจอหนึ่งคนเมื่อคืนนี้นะครับ